บ้านใหม่ชมพู่ก่อนบ่ายตอกกลับคนว่าลูกสามี เครียดหนักยอมรับกลัวโดนตามคุกคาม เปิดบ้านใหม่ชมพู่ก่อนบ่าย เครียดดราม่าลูก หาเงินเลี้ยงดูสามี ดูเหมือนว่าดราม่าครั้งนี้จะยังไม่จบลงง่ายๆซะแล้วสำหรับกรณีที่มีชาวเน็ตรายหนึ่ง วิพากษ์วิจารณ์น้องทารา ลูกชายของคุณแม่ชมพู่ก่อนบ่าย และคุณพ่อบอยวัชรพงศ์โดยถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรง ในทำนองว่าหน้าแก่ตั้งแต่เด็ก จนเป็นเหตุให้ตลกสาวชื่อดังต้องแคปภาพข้อความดังกล่าว มาโพสต์ลงในอินสตาแกรมแต่ชาวเน็ตคนดังกล่าวก็ยังไม่ยอมหยุด ยังตามมาคอมเมนต์อีก ล่าสุดชมพู่ควงสามีหนุ่มบอยและลูกชายตัวน้อย น้องทารา มาเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่มีพีเคปิยวัฒน์และธัญญาธัญเรศเป็นพิธีกร ประเด็นดราม่าเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย สืบเนื่องจากช่อง ยูทูป ที่ทำก็พาไปกินไปเที่ยว แล้วหลังๆพอมีทารา เราก็เน้นเรื่องของทารา ปกติไม่มีอะไรดราม่า แต่พี่คนนี้อยู่ๆเข้ามาคอมเมนต์ว่า ลูกเกิดมาก็แก่ปั๊บเลยหรอ เราเห็นครั้งแรกรู้สึกไม่ขำเลย แล้วเรามามองอ่านชื่อแล้วก็มาโพสต์ลงในอินสตาแกรมว่างงใจ ทำไมคอมเมนต์แบบนี้กับเด็ก เพื่อนๆก็เข้ามาช่วยถล่มเต็มเลย แล้วแฟนๆก็จะช่วยสืบ วันนั้นคอมเมนต์เกือบห้าร้อยคอมเมนต์ เดี๋ยวเรื่องใหญ่โต เราเป็นห่วงเขามีลูกมีเต้าไหม กลัวจะเข้าไปวุ่นวายในชีวิตของเขา จนเขาอยู่ในสังคมไม่ได้ กลัวโดนเยอะ ก็เลยลบทิ้งแล้วก็ลงคลิปลูก แล้วบอกว่าลบดราม่าทิ้งนะ มาดูลูกดีกว่า เราก็กะให้ต่างคนต่างอยู่ให้มันจบๆไป แล้วบอยพอเห็นคอมเมนต์แบบนี้รู้สึกยังไง ตอนแรกผมยังไม่เห็นสักพักชมพู่ก็บอกว่ามีคนมาว่าลูกเรานะ ผมก็เลยเข้าไปดูใน ไอ จี ของชมพู่ ตอนแรกเราเป็นพ่อเป็นแม่ก็มีโมโหบ้าง แล้วมานั่งคิดอีกมุมเราให้อภัยดีกว่า แล้วเอาคำที่เขามาด่าเราไปสอนลูกว่า ต่อไปลูกโตขึ้นอย่าเบียดเบียนใครอย่างนี้นะ พอลบเสร็จแล้วก็ยังไม่จบ ตอนแรกคิดว่าจะจบมีเข้ามาระลอกสอง หลังจากลบ เราพิมพ์ไว้ด้วยนะ เราให้อภัย ขำๆ นางก็เข้ามาต่อกับคำที่รุนแรงขึ้นบอกว่า หน้าลูกบะหมี่อีคนขายลูกบะหมี่ แล้วไปท้าคนที่เข้ามาด่าเข้าในคอมเมนต์ให้ไปทัวร์ลงเขา บอกเราว่าเขารออยู่ เมื่อไหร่ทัวร์จะไปลงเขา แล้วก็ไปตามด่าคนนั้นคนนี้ไม่หยุด แล้วแฟนคลับเรามีการตอบโต้อะไรไหม และพอเห็นอันนี้ปุ๊บแบบทำไมอ่ะคนนี้เขาเป็นอะไรหรือเปล่า เราก็เลยแคปอีกหนึ่งรอบแล้วเอามาลง ถ้าอ่านคำพูดที่ชมพู่เอามาลงในอินสตาแกรมก็ยังลงขำๆเหมือนเดิม แบบถ้าครอบครัวเราไปทำอะไรให้คุณไม่พอใจ ก็ขอโทษแล้วกัน ถ้าคุณไม่ชอบเราจริงๆ เลิกติดตามช่องเราไปเลยก็ได้ไม่เป็นไร อยู่กันแบบมีความสุขดีกว่า เราก็ลงไปประมาณนี้ หลังจากนั้นรอบสองที่รุนแรงขึ้น ทุกคนก็เลยยุแจ้งความ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนป่านนี้เจอกันโรงพักแล้ว คงอยู่สอนอแล้ว พอประสบการณ์ที่มากขึ้น อายุที่มากขึ้น สิ่งต่างๆที่เราเจอมามันรู้สึกว่าไม่มีผลกระทบอะไรกับจิตใจเราเลย เรายิ่งอ่านยิ่งขำ ยิ่งสงสาร อยากให้อภัย อยากให้เขาเปลี่ยนวิธีคิด มุมมองของเขามากกว่า กลัวไหมว่าเขาจะมาคุกคามวิธีอื่น กลัวเหมือนกันเพราะเราอยู่ในที่แจ้ง เขารู้ว่าหน้าเราเป็นยังไง แต่พยายามคิดว่าเขาคงไม่หนักขนาดมาดักรอ คิดว่าแค่ความสุขที่เขาได้พิมพ์ได้ระบายแค่นั้นแหละ คิดว่าเรื่องนี้จบ จบสำหรับเราก็ไม่ไปโรงพัก ไม่ไปแจ้งความ เรารู้สึกว่าถ้าคนที่เขาคิดดีๆ เขาคงไม่มาทำอะไรแบบนี้ เราก็อยากให้เขารู้สึกตัวเองดีกว่าว่า สิ่งที่เขาทำมันไม่ถูก แล้วอยากให้เขาเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ก็แค่นั้นแหละ